เดี๋ยวให้อาจารย์ซัยนุดดินได้กล่าว แสดงความรู้สึกนะที่มีต่อรั้วแห่งนี้นะครับแล้วก็สำหรับบุคลากรที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะในตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาขอเรียนเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เรียน ประธานกรรมการสถานศึกษา ท่านผอ.กำนัน ครับท่านเวลมา แล้วก็ รอง โรงเรียนสวนพระยาวิทยาและรองโรงเรียน นราสิกขาลัย และคณะครู บุคลากรทุกท่านครับ นะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนนะครับและฝ่ายบุคคลนะที่ได้จัด กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเศร้าๆมานะ ก่อนอื่นนะครับ <laughs> นะก็อยาก <coughs> อยากจะเล่านะครับ ไม่รู้พูดออก <coughs> ก็มาอยู่ที่นี่นะฮะมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี ครับ ก็มาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด มิถุนายนนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสองห้า สองห้าสี่ สี่สี่นะครับ นะมาวันนั้น ก็มีนะคนที่คนที่ยังอยู่นะวันนี้นะครับวันนั้น นะก็มีอาจารย์นิเม อาจารย์ทิพวรรณและก็ อาจารย์โฉมอาจารย์โฉมนี้ย้ายมาจาก บางปอนะอ่าบางปอ นะครับตอนนี้เหลือสามท่านแล้วนอกนั้นก็ ครูใหม่หมดหมดเลยนะครับ ก็อยู่ที่นี่มีความสุขนะครับ นะ ท่าน นะ ผอ.อับดุลฮาลีนะครับก็เคยถาม ว่าจะย้าย